จริงๆ กรณีนี้เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยฮะเราจะมีแนวคิดภาษีของเราเนี่ยมันจะมี2แบบ
ค่ะ
ภาษีนิติบุคคลกับภาษีบุคคลธรรมดาผมเข้าใจว่านิติบุคคลเขามีคนดูแลเสียถูกต้องอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
20% ของกำไรอันนี้ง่ายๆนะครับแต่บุคคลธรรมดาเนี่ยบ้านเราอ่ะเสียภาษีแบบขั้นบันไดครับท่านผู้ชมฮะ น้องนุ่นฮะซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งราคาเท่าไหร่ฮะ
ก็ต้องเป็น10 ล้าน up ไหมคะ
10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านผมให้ตัวเลขนะครับท่านผู้ชมฮะคนไทยบุคคลธรรมดานะครับถ้ามีตารางขึ้นเลยนะฮะ
อา
คนที่ได้รับเงินได้ทั้งปีถ้าต่ำกว่า 150,000 ได้รับการยกเว้นฮะ
อืม ค่ะ
แต่ผมไปตารางสูงสุดเลยนะฮะถ้าเกิน5 ล้านบาทไป ต้องเสียภาษี 35% ของรายได้
โอ้โฮ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนซื้อซุปเปอร์คาร์คันละ10 กว่าล้านเนี่ย โอกาสที่เขาจะมีรายได้เกินปีละ5 ล้านสูงไหม
สูงสิคะอืม
นะครับสมมุติคุณมีรายได้10 ล้านเนี่ยคุณต้องเสียภาษีให้กับประเทศชาติ3 ล้าน 5นะครับ
ค่ะ
คำถามคือคุณทำแล้วหรือยัง
อา
อันนี้ข้อแรกข้อที่2ครับไอ้กรณีนี้ไม่ซับซ้อนเลยจะมีบางกรณีเขาจะจดนิติบุคคลมาดูแลภาษีอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าคุยแบบสวยหรูก็บอกว่าเป็นวิธีในการ เขาเรียกว่าในการแนะนำเรื่องทางด้านการภาษีผมไม่อยากใช้คำว่าเลี่ยงภาษีนะ
คือเหมือนเป็นเทคนิคที่ทำให้เสียภาษีน้อยหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาจะมีที่ปรึกษาทางด้านภาษีแต่ผมกำลังจะบอกว่าในกรณี
ค่ะ
The Icon เนี่ยไม่ซับซ้อนฮะคุณดูรายได้เลย
อืม
เข้าบัญชีเขาเท่าไหร่คุณกลางตารางภาษีบุคคลธรรมดาเลยนะครับคุณก็รู้แล้วว่าเขาควรจะขายเท่าไหร่แต่มันจะมีปัญหาต่อครับน้องนุ่นฮะ
ค่ะ คือ
ธุรกิจที่เป็นลักษณะแบบนี้ผมไม่อยากลงธุรกิจนะฮะเดี๋ยวพี่ๆหลายคนเขาจะเดือดร้อนผมยกตัวอย่างเช่นขายตรงอาชีพอิสระ จะมีปัญหาในการคิดเรื่องภาษี ผมยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
อาชีพอิสระผมเป็น specialist น้องนุ่นเข้ามาคุยกับผม
ค่ะ
ผมคิดเงินกับน้องนุ่น
อืม
นะครับ น้องนุ่นรู้ได้ไงว่าทางการจะรู้ได้ไงว่าน้องนุ่นเสียเงินให้ผมเท่าไหร่
เออเพราะว่าในเมื่อมันเป็นการดีลส่วนตัวมันไม่ได้มีเอกสารที่จะต้องแจ้งว่าคุณเอกได้ชำระคุณนุ่นให้ชำระให้คุณเอกเท่าไร
ถูกไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้นอาชีพอย่างเงี้ยมันเป็นอาชีพที่ทางการเขากำลังจะใช้ AI มาจับ
ค่ะ
ไม่ใช่เขาไม่รู้นะเขารู้แต่เขายังไม่จับเพราะตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเขากำลังใช้
อื
AI มาจับนะครับเขาดูได้ครับน้องนุ่นเสียภาษีถูกต้องมา1เส้นทางของเงิน
ม ค่ะ อา
2ทรัพย์สินที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ต่อให้เป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนย้ายได้ก็ตามเขามีวิธีประเมินนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนี่คือตารางภาษีเงินได้
ค่ะ
คำถามคือพอสูงถึงขนาด2 ล้านเสีย35 ล้านเสีย35คุณเสียตามตารางนี้แล้วหรือยังนะครับ
อืม